ออโต้ โบบ้าน เกียร์เดิม ไม่โม ไม่โมไม่ซุย ไปมันอย่างนี้แหละเกียร์ดีนี่แหละ เป็นไง ใช้เวลาเท่าไหร่ เครื่องเดิมออโต้ โบบ้าน หวานเย็น เกียร์เดิม ไม่โม ไม่โม ไม่สวย รับเฉพาะ คนรู้ใจ ลูกค้าท่านใด ชอบสไตล์นี้ ไม่มีหมก ก็มานะจ๊ะ จุ่มแบว อ่ะลองใหม่ อีกที <laughs> เออเกี่ยวไหมคนขับก็เกี่ยว นะครับ น้าทำจุกแบบนี้จบเท่าไหร่จุกต้องเกียร์กระปุกไงครับ คุณอนุพัฒน์ผมมีเกียร์กระปุกแท้จุก กำลังขายสับอยู่ทำไมไม่รีบเอาไปก่อนล่ะครับมีคันเดียวในไทยนะครับ นะฮะจุกก่อนที่จะทำอะไรก็ตามแต่เกี่ยวกับรถเกียร์พังก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมีเกียร์กระปุกแล้วสนใจรีบเลยนะฮะจุก นะฮะ เกียร์ดีนี่แหละเอ้า โอ้ยรถรถรถหลบนิดนึงหลบก็หน่อยหลบก็หน่อย ต่อต่อ รถบ้าน สบายสบาย แอร์เย็นเพลงเพราะเบาะครบ งานเซตเทอร์โบครับ งานจูนกล่อง ที่นี่ทำงานเป็นทีมนะครับ ไม่มี ใครที่ ทำงานคนเดียว แล้ว complete ผมบอกเลย แต่มันจะมีหนึ่งคนครับ ที่สามารถ สร้างทีมงานที่ดี และจบงานให้ลูกค้า หรือคนที่ไว้ใจ ได้ แบบ one stop service ถูกต้องครับ ทีมงานแข่งเป๊ก นะขับก็สบายๆ พิ้วๆครับ นุ่มๆ สตาร์ทก็นุ่มๆ อาร์ เอส อาร์ เทสรถถนนแบบนี้นะครับ อย่าลืม รถไม่มี นะจ๊ะ อย่าไปซัดบนถนนที่รถเยอะๆนะครับ ฝากด้วยทุกครั้ง วันนี้เนี่ย จริงๆมี จี เค Auto บูธเยอะ แต่ว่ากลับไปก่อนแล้วเรียบร้อยหนึ่งคันส่งรถไปแล้วนะครับ อ่ะ ตามนั้นนะครับ โอเคนะ รับรถนะครับ อ้าว เฟซผีมาอีกแล้วโถเอ้ยไอ้น้องเอ้ยถามจริงนะเฟซพวกนี้มันก็มาเรื่อยๆนะ มาแบบว่า มาป่วนนะนะมันก็แปลกนะ ผมว่ามันไม่มีใครหรอกครับเนี่ยเราเข้าไปดูเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้นี่นายแน่มากเลยอ่ะ นี่เห็นไหม เนี่ยอยากดังอยากดังเดี๋ยวปักไว้ให้ อ้าวไม่ขึ้นไม่ขึ้น ฮะ เจอเขาหน่อยคนนี้อย่างว่าครับ ขี้ฉามันเยอะ ไอ้พวกที่แบบ เก็บกดนั่นแหละเกียนเกียนมาเกียนเยอะครับเดี๋ยวนี้อย่างว่าพวกว่างหรือไม่ก็พวกพวกนี้ตัวปลอมอย่างนั้นแหละพวกตุ๊ด คือคนเราอะครับ จะด่าเขาอะเอาเฟซจริงมานะครับ นะครับ นะฮะอะไรของคุณคุณเบสเบส คุณ คุณอะไรครับเบสเบส ถ้า เสี่ยวก็อย่าเลี้ยวมานะจ๊ะ มิดไมค์กูทำไปนานแล้วไปเถอะเฟซอื่นเถอะครับนะครับ นะ บ๊ายบายนะคุณเบสเบส ไม่ชอบก็ไปเถอะ นะครับบล็อกกันไป นะฮะ ที่นี่มีแต่ของจริงครับ ถ้า เกียนนัก หรือว่า เป็นพวกอวตารของไอ้พวกร้านที่ว่างงานนะครับ เก็บกดกลับบ้านไปชักว่าวครับ นะฮะเก็บกดชักว่าวซะ นะครับ หรือถ้า ไม่ชำนาญ ถามผมนะฮะผมจัดมาแล้วทุกรูปแบบ ให้คำปรึกษาได้นะน้องถ้าน้องอยากอยาก อยาก ไม่มีอะไรทำก็ อัญเชิญไปอวตารที่อื่นเถิด นะจ๊ะ บุญมีสำเร็จอะไรอ่ะ จี เค โอนเรียบร้อยอ๋อโอเค นะครับ เอ่อยังเลยยังไม่ได้บล็อกยังอยู่ยังอยู่ ใครก็ไปทักทายเขานะครับ นะครับ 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 พวกนี้ส่วนใหญ่จะอวตารน่ะไม่อวตารก็เกียนเพื่อนชวนมาอะไรเงี้ย นะครับ ยังอยู่ยังอยู่ผมยังไม่ทันได้บล็อกนะจ๊ะ ยังอยู่ยังอยู่ยังไม่ว่างบล็อก นะครับโอเคนะ บ๊ายบายแล้วก็ จี เค จี เค อย่าลืมนะเราเคลียร์เงินสดกันก่อนนะจะผ่อนต่อจะอะไรก็แล้วนะ จี เค สายไปแล้วครับคุณ เอ็น เทค ครับผมอ่ามีคนมัดจำมาแล้วนะฮะนะฮะ พี่กั๊กขอคำถามนิดหนึ่งรถมึงอะเอาตังมาไอ้โทนี่ไอ้ควายไอ้นัทสักที ซิ่งไปแล้ว นะจ๊ะ จบแล้วคลิปจบแล้ว ไลฟ์ไปแล้ว อ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวขอ คันนี้ถอดแคทหรือเปล่าครับ พี่ครับรถเทอร์โบครับ มันจะไม่ถอดแคทได้ยังไงล่ะครับ แต่รถเทอร์โบที่ผมเนี่ยมันเงียบมันนุ่มฮะมันเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ มันเงียบมันนุ่ม คือรถเนี่ยโดยปกติรถแรงบางที่เนี่ยมันอาจจะแบบ ต้องแว้นต้องเสียงดังนะคะ นะครับ แป๊บหนึ่ง เคลียร์บิลก่อนเคลียร์บิลก่อน อุ้ยเงินหาย เงินร่วง นี่จ้ะ นุ่มดีนะมันนุ่มนะ ครับผม สักครู่นะจ๊ะ นี่จ้า หัดไทยชัยวัน สวัสดี อย่าลืมนะครับ ซัดรถ ลองรถ อย่าไปซัดบนถนนหลวงนะครับมันอันตราย Vios ออโต้โบบ้านหวานเย็นเกียร์เดิม ไม่โมไม่โมไม่ซุย ตัวถังครบประตูเหล็ก เบาะนุ่ม ไลน์ไม่ได้อ่านครับไลน์ไม่ได้อ่าน มีกูรูมาบอกอะไรไม่รู้ไลน์เด้งขึ้นมานะครับ อ่ะเดี๋ยวจัดไปเบาๆนิดนึง ลองดูต้นบ้างนะออโต้นะจ๊ะ เกียร์ดีนี่แหละอ่ะ ศูนย์ร้อยกี่วิวะ โอเคไหม ไม่รู้ว่าศูนย์ร้อยกี่วินะออโต้ โอเคนะจ๊ะ พอยัง พอแล้วนะ นะจ๊ะ โอ้ยเมื่อยมือ สี่วิกว่าๆเหรอ ก็โอเคนะออโต้ เทอร์โบก็เล็กๆเทอร์โบ เอส ซี ครับ ชุดทั่วไปที่ติดติดกันนี่แหละ นะครับ คือการเซตเทอร์โบเนี่ยผมบอกแล้วว่า เซตได้แรงม้าก็ไม่หนีกันหรอกเพราะเครื่องเนี่ยมันมี limit ของมัน แต่เดินท่อแบบไหนล่ะ ใช้เทอร์โบชนิดไหน เซตแบบไหนจูนแบบไหน tuner จูนลักษณะไหน นะครับ ผมทำเนี่ย คือรถจะต้องใช้งานได้จริง ใช้ใช้งานแบบรถบ้านๆเนี่ย แต่ความเร็วต้องเร็วต้องมาเร็ว มาไวใช้งานง่าย response ดีตอบสนองดี บ้าพลังก็อีกแบบหนึ่ง เขาเรียกว่ารถเร็วก็อีกแบบหนึ่งนะครับ ทำรถมันมีหลายแบบคุณลองสังเกตดิรถแพงๆเนี่ย ม้าก็ไม่ได้เยอะนะ นอกจาก hypercar พวกซุปเปอร์คาร์หรือหรือรถสปอร์ตเยอะนะ แต่เร็ว นะครับ นะครับ โอเคเนาะ ใครคิดว่างานผมโอเค นะครับ คิดว่างานผมไม่โอเคก็เราก็ไม่ต้องมาดู ไม่ต้อง ไปบอกใครไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ ใครคิดว่างานผมดี ก็แนะนำเพื่อนไปใครคิดว่าตัวเองเก่ง ก็เดินผ่านไป ไม่ต้องมาสนใจนะจ๊ะ ก็กล่องก็กล่องไทยนะครับคันนี้ก็เป็น Octane Max นะครับ กล่องไทยเนาะ ปล่อยแม่ไปเถอะไอ้เบสเบสอ่ะเดี๋ยวนี้ผมก็ไม่ค่อยบล็อกแล้วเกียนปล่อยมัน สมองกวงก็ปล่อยมันบางทีก็อวตารมาเป็นคนที่รู้เรื่องรถนี่แหละ ก็มาจากไอ้พวกอู่ต่างๆที่ชอบนินทาผมนี่แหละ ก็ปล่อยมันไปเถอะมันว่างมากมันไม่มีงานทำก็ต้องปล่อยมันนะครับ ปล่อยมันไป นะครับ ก็ใครเลือกก็ ทักไปคุยกับมันหน่อยเบสเบสมันอาจจะไม่มีเพื่อนไง เหงาอะไรเงี้ยเพื่อนไม่มีเมียไม่เอาอะไรเงี้ย พวกนี้มันก็เก็บกดนะปล่อยมันไปเถอะ นะครับ หรือใครแบบสงสารสมเพชมันก็เข้าไปคุยกับมันหน่อย เผื่อมันอยากมีเพื่อนอะไรเงี้ยนะจ๊ะ เออ เฮ้ยมึงอะทักไปหามดิไอสัตว์ ไอโทนี่ ไปไปคุยกับมันหน่อยไป ว่างเร็วๆ ไป แม่เรียกไปกรอกน้ำ ธรรมดาแม่เรียกแม่มันเรียกไปเขี่ยหีเปล่า โอเคนะปล่อยมันไปเถอะนะครับ คนละโลกคนละสังคมกัน พวกนี้อวตารนะทั้งนั้นแหละ ว่างจัด บ๊ายบายจุ่มบุ๋ยหนึ่งคัน นะจ๊ะ